สวัสดีเพื่อนๆจากอาณาจักรคุกกี้รันทุกๆคนเลยนะครับผมอยู่กับผม boyzteel ครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นเกม CookieRun Kingdom ในสไตล์ของ boyzteel ครับทุกคนหลังจากที่เรา reroll ได้แล้วนะครับผมก็ต้องการตัวละคร epic เยอะๆไว้ก่อนนะซึ่งนี่ก็เป็นตัวละคร epic ที่ผม reroll มาได้น้องเอสเปรสโซ่เนี่ยได้เบิ้ลมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้อัพกันเนาะซึ่งสไตล์การเล่นของผมนั้นเดี๋ยวเราไปตาม quest ต่างๆกันก่อนเลยครับมาถึงสร้าง โรงทำไม้กันก่อนเป็น cake roll นะครับและเราก็จะเก็บเยลลี่ดาวจากบ้านคุกกี้ ตลอดนะหลายๆคนเนี่ยปล่อยเจ้า เยลลี่ดาวลอยวนอยู่เหนือบ้านแบบนั้นมันจะ ไม่ผลิตให้เราเพิ่มนะครับถ้าเราไม่เก็บนะซึ่งเราจะทำ quest ไปเรื่อยๆด้านขวามือของเรานะครับก็คือ quest ที่เขาสั่งให้เราทำนู่นทำนี่นะครับผมตั้งโรงไม้ที่จะเอาไม้ cake roll ของเราไปแปรรูปเป็นวัสดุอื่นๆนะครับในการสร้างอาณาจักรก็มีขวานมี นะพลั่วจอบเสียมอะไรว่าไปนะครับผมจัดไปเราก็ครับของรัวๆครับผมทำตาม quest ไปเรื่อยๆด้านขวาเนี่ยแล้วเราก็จะมาติดอยู่ที่ ไม่มีขวานขวานไม่พอเอาดิเราก็ craft ต่อครับผมไม้อย่าให้ขาดขวานอย่าให้ เสียเวลาเรา craft ต่อเนื่องและก็ระหว่างรอ item มัน ผลิตออกมาเราก็เล่นด่านสลับกันไปครับพอผ่านด่านแล้ว เราจะทำ ตาม quest ด้านขวาเนี่ยมันอาจจะ เสียเวลาทำให้เรา ลงของใหม่ไม่ได้เรากลับมาเก็บผลผลิตที่อาณาจักรของเราให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ลงไปอีกรอบนึงแล้วทำให้อาณาจักรของเราคืบหน้าไปพร้อมๆกับการเล่นด่านครับทุกคนสลับไปสลับมาระหว่าง อาณาจักรแล้วก็การ ท่องสำรวจโลกนะครับผมจำเป็นมากๆเลยนะใครที่เล่นแบบผ่านด่านไปชิวๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เปลี่ยนสไตล์กันได้แล้วนะครับผม เปลี่ยนมาเล่นไปเล่นมาแบบนี้ครับมันจะทำให้เราคืบหน้าเกมได้เร็วกว่าเพราะว่าทรัพยากรต่างๆมันมาจากการสร้างที่อาณาจักรทั้งนั้นเลยนะครับผมเมื่อถางป่าแล้วเราก็ทำให้พื้นที่ของเรามันเรียบร้อยขึ้นครับเก็บหญ้าเก็บหินตัดต้นไม้ให้เรียบร้อยเพื่อ พร้อมที่จะ สร้างบ้านสร้างอาณาจักรสร้างโรงงานต่างๆที่จำเป็นในการ คราฟของต่างๆมาใช้นะครับผมเราก็อย่าให้ ไอเทมมัน สูญเปล่าอย่าให้เวลามันไหลไปฟรีๆเราสั่งผลิตไว้เยอะๆครับผมจำนวนคุกกี้เรามีมากพอและส่วน การเล่นด่านเนี่ยเราได้ตัวละคร epic มาเพียบเลยทำไมเรายังใช้ common กับ rare อยู่ จัดไปครับ เซตทีมเป็น epic นะครับผมหลักๆเนี่ยเขาจะให้ตัวละคร damage เป็น 2 ตัวละครก่อนนะครับผม แล้วก็เป็นแนวหน้า 1 ตัวละครใครก็ได้ที่ถึกหน่อยอาจจะเป็นสาย melee ก็ได้ หรือจะเป็นสายแท้งเลยก็ได้รูปโล่นะครับผม แบบนี้ก็ยังพอถูถ่ายนะ แต่ว่า ตัวยืนด้านหน้าจะไม่หนามากนะครับ แต่ก็แน่นอนผ่านด่านแรกๆ มันง่ายอยู่แล้วนะครับผมเมื่อผ่านด่านแต่ละด่านแล้วกลับมาที่อาณาจักรก่อนทุกครั้งเพื่อจะรับของแล้วก็ ทำการสั่งผลิตของใหม่ๆนะครับผมแล้วก็จัดการทำ quest ไปเรื่อยๆถางป่าถางป่าแล้วก็สลับไปลงด่านกันต่อนะครับผมและผ่านด่านเราก็กลับมาซึ่งเห็นไหมครับของที่สั่งผลิตไว้มันก็จะเสร็จแล้วนะครับผมและเราก็คืบหน้าอาณาจักรของเราตอนนี้เราได้แปลงสวยๆมาแล้วพร้อมที่จะปลูกบ้านคุกกี้เพิ่มและการปลูกบ้านคุกกี้แต่ละหลังเราก็อย่าลืมว่า มันต้อง ใช้ทรัพยากรจากเจ้าโรงไม้โรง แปรรูปไม้อะไรพวกนี้นะครับผมเมื่อผ่านด่านมาเยอะๆเจอ item จาก การลุยด่านนู่นนี่นั่น quest ต่างๆสำเร็จนะครับผมก็จะได้ item กลับมาที่อาณาจักรมากมายทำให้เรา ดำเนิน ID ของเราไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม มันต้องเก็บ candy บ่อยๆนะหลายๆคนเนี่ยปล่อย candy ทิ้งไว้อย่างนั้นนะโหผมเห็นแล้วเสียดายเสียดายนะครับผมเก็บให้ทีเห็นปุ๊บเก็บเห็นปุ๊บเก็บครับไม่ต้อง เขินไม่ต้องแบบเฮ้ยรอเต็มไม่ต้องเก็บไปเลยนะครับผมและนี่ครับ เจ้าบ้านของนมน้ำตาลเนี่ยสร้างไปเลยครับ3หลัง800เพชรไม่ได้แพงเลยครับกำลังการสร้างของเรา3เนี่ยเวลาสร้างพร้อมๆกันน้อยไปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น สร้างมาเลยครับผมตั้งแต่แรกเลยใช้ไปก่อนเลยนะครับผมและ อัพเลเวลตาม quest กันไปครับ candy ที่เราเก็บมาจากบ้านเนี่ยก็จะทำให้คุกกี้ของเราแข็งแกร่งพอจะฟาดกับบอสไหวนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า สบายๆนะครับกด auto ซัดกันแป๊บเดียวบอสปลิวสบายๆมาจะมาคุยกันอะไรเสียเวลาเปลืองน้ำลายนะครับซัดกันเลย
꾼 곰젤리들을 납치 하고 이 상한 곰 젤 리를 만 든 게
มาดิ <laughs> หัวเราะเหรอ
어차피 우린
มาดิโอเคครับเรา auto ชิวๆนะครับผมเจอบอสชาร์จมา stun ยกทีมปั่นคืนไปครับผมลูกจ๊อกใกล้ตายกันหมดแล้วครับแต่ว่าบอสทุบมาอย่างรุนแรงโอ้โหแล้วคราวนี้เจอ black hole ดูดเข้าไปแล้วก็ สวน skill สาดคืนไปเรียบร้อยเลยครับผมยอมหนีไปในทันทีแบบนี้นี่คือพลังของตัวละครระดับ epic นะครับผมรุนแรงพอเลยนะ นั่นแหละครับนี่คือข้อได้เปรียบนะใครที่ reroll มาจะผ่านด่านได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับผมและเราก็เจอกับสะพานขาดที่เราต้องซ่อมเพื่อผ่านด่านถัดไปนะครับกลับมาที่
설탕 노움 들은 건축의 장인이니 까 방법을 쿠키들 어서 와.
อาณาจักรกันก่อนครับให้เราฟื้นฟูปราสาทเก่าแก่ของคุกกี้กันก่อนนะครับผมเอาละครับหญ้าขึ้นรกแบบนี้ได้เวลาถางหญ้ากันอีกแล้วครับผมและเราก็ได้ปราสาทกับน้ำพุหน้าปราสาทมานะครับผมตัวปราสาทเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรครับถ้าปราสาทเลเวลสูงขึ้นเราก็จะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆในอาณาจักรได้มากขึ้นหรืออัปเกรดได้สูงขึ้นนะครับผมตอนนี้ความคืบหน้าอยู่ที่เรามีคุกกี้เลเวล53นะครับนอกนั้นเราต้องไปติ๊กมานะต้องใช้ ตั้งโรงงานแยมนะครับผมต้องมีแต้มในการตกแต่ง600ต้องเติมคำขอของคุกกี้10ข้อแล้วก็ต้องผ่านด่าน 2-14 และตอนนี้เราก็ทำการ บูรณะปฏิสังขรณ์มาแล้วครับสำหรับน้ำพุหน้าปราสาทนะครับผมจะแจกรางวัลให้เราเมื่อ เวลาผ่านไปครับสามารถกดรับได้ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าครบเวลาเนี่ยมันก็จะได้รางวัลชุดใหญ่มานั่นเองนะครับและตอนนี้เราก็ได้พบกับต้นไม้แห่งความปรารถนาของเหล่าคุกกี้นั่นเองเจ้านกพวกนี้ก็จะรวบรวม request ต่างๆของคุกกี้ในอาณาจักรของเราครับเพื่อ ที่เขาจะได้ค่าแรง ทำงานแล้วมันต้องมีค่าแรงนะครับผมเมื่อเราส่งค่าแรงไม่ใช่พวกคำขอต่างๆเป็นไอเทมพวกนี้แหละส่งไปให้คุกกี้เจ้านกพวกนี้ก็จะจัดการเป็นเหมือนไปรษณีย์ส่งของให้เรานะครับผมแล้วก็จะได้ของตอบแทนเป็นเลเวล ของอาณาจักรแล้วก็เงินนั่นเองนะครับ level up ไปแล้วเป็นเลเวล7และเราก็กลับมาซ่อมสะพานในการสำรวจโลกกันต่อสำหรับ Land of Little Big Dreams นะครับผม ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ และเราก็จะไปกันอย่างรวดเร็วใน stage ที่ 2 นะครับผมระหว่างที่เราลุยด่านไปเรื่อยๆเราก็สลับลุยด่านด้วยแล้วก็กลับไปที่อาณาจักรด้วยทุกๆ ครั้งเลยนะครับเพื่อดูว่าคืบหน้าของอาณาจักรเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมให้เราต้องกดรับแล้วก็ลงใหม่รัวกันบ้างสำหรับ stage 2 ที่ 14 เราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยและเป็นเงื่อนไขในการอัพเลเวลของปราสาทนะครับผมกลับไปที่อาณาจักรเห็นผลผลิตทุกโรงงานพร้อมกันอยู่แบบนี้ครับไล่เก็บไปเลยครับทุกคนแล้วก็ ลงสั่งผลิตใหม่ให้มันออเดอร์แน่นเอียดทุกเวลามีค่าครับเราต้องเก็บทุกอย่างแม้แต่เยลลี่ดาวของบ้านคุกกี้ก็ตามนะครับผมแล้วก็ไปที่ปราสาทเงื่อนไขทุกอย่างได้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยและไอเทมที่ใช้ในการ level up ก็มีครบทุกอย่างจากการเก็บไอเทมอยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราจะมีไอเทมเพียงพอที่จะใช้ในการอัพเลเวลปราสาทแต่ว่า มีเงินไม่พอเอายังไงหาเงินยังไงครับเกมนี้มีปัญหาเรื่องเงินอย่าลืมนึกถึง เจ้าต้นไม้แห่งความปรารถนาของเราคุกกี้ครับผม เงินเล็กน้อยสะสมไปเรื่อยๆครับคำขอของคุกกี้นั้นไม่ได้ขอไอเทมที่มันหายากมากมายอะไรครับผมทำการ เติมเต็มความปรารถนาของพวกเขาทำให้คุกกี้ในอาณาจักรของเรามีความสุขและแน่นอนเราก็จะได้รางวัลไปด้วยนั่นเองในการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้ ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ขยายพื้นที่อาณาจักรไปไกลขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับน้ำพุก็เดี๋ยวไว้มาเก็บกันตอนที่ครบเวลาก็ได้นะครับผมหรือเราจะอัพเลเวลน้ำพุเราก็เก็บน้ำพุไปก่อนรอบหนึ่งพอเวลาน้ำพุมันทำการสร้างเป็นเลเวลใหม่เสร็จมันก็จะ สามารถเก็บได้อีกรอบหนึ่งทีๆรัวๆกันแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ปราสาทรอเวลาการปลูกสร้างบูรณะใหม่เป็นเลเวล2เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เพิ่มและตอนนี้เรา ไปถางหญ้าตรงลานจอดบอลลูนครับทุกคนตาม quest ด้านขวาไปเลยครับ แล้วเราก็จะได้ อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถเก็บไอเทมได้และปราสาทที่จะขึ้นเลเวล3นะครับผมก็ต้องผ่านเงื่อนไขเหล่านี้ครับเดี๋ยวไว้ไล่ทำกันแต่ก่อนอื่นเราต้องมาอัปเกรดอาณาจักรของเราก่อนอันดับแรกเก็บน้ำพุ รางวัลให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นค่อยอัพเลเวลนะครับผมตอนนี้เงินไม่พออีกแล้วอย่าลืมเงินไม่พอนึกถึงต้นไม้อีกครั้งหนึ่งครับผมจัดการคำขอของเราคุกกี้ให้เรียบร้อยและก็อันไหนไอเทมน้อยเรากด refresh ไปเลยครับผมให้มัน รีคำขอมาใหม่นะคำขอยากไปไม่เอาอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการสร้างน้ำพุมาใหม่นะครับผม level up น้ำพุเนี่ยจะได้รางวัลมากขึ้นนั่นเองนั่นแหละครับน้ำพุก็จะให้รางวัลเด็ดดวงกว่าเดิมกดรับได้เลยอีกต่างหากนะครับผมเป็นการรับน้ำพุ2ครั้งซ้อนเลยทีเดียวและเห็นว่ารางวัลนั้นก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับผมเพราะฉะนั้นรีบอัพกันเลยมันจะมีพวก ภารกิจของ Kingdom Pass ด้วยนะครับ ที่ให้เก็บรางวัลจากน้ำพุ 3 ครั้งทุกวันเราก็เก็บกันรัวๆด้วยวิธีการอัพเลเวลนี่แหละ และเมื่ออัปเกรดน้ำพุแล้วเราก็มาทำการขยายอาณาเขตต่อก็ได้ หรือจะทำการสร้างสิ่งปลูกสร้างอื่นๆในอาณาจักรให้มันแน่นขึ้นก็ได้นะครับผมไอเทมอะไรก็เก็บกันรัวๆครับทุกคนและมาที่การสร้างบ้านคุกกี้นี่ผมเน้นมากเลยนะว่าคุกกี้ของเราต้องเลเวลสูงนะครับ อย่าปล่อยให้คุกกี้ของเราเลเวลต่ำบ้านคุกกี้นี่แหละเป็นกองทัพ candy ที่สำคัญทำให้คุกกี้ของเราเลเวลสูงนะครับ สร้างบ้านใหม่ขึ้นมาแล้วก็อัปเกรดบ้านเก่าให้มันเลเวลสูงขึ้นเพื่อจะผลิตเยลลี่ดาวได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมเป้าหมายของเราอยู่ที่บ้านทุกหลังต้องเลเวล 5 เป็นอย่างน้อยนะ ซึ่งมันต้องใช้ปราสาทเลเวล 5 เช่นกันนะครับผมก็อีกไกลเลยทีเดียว เราก็อย่าปล่อยให้ระหว่างทางเสียเวลาครับทุก 5 นาทีมีเยลลี่ดาวเกิดขึ้นครับผม และถ้าเราไม่เก็บมันจะไม่ผลิตเพิ่มนะครับ ยิ่งอัปเกรดยิ่งทำให้บ้านของเราจุเยลลี่ดาวได้มากขึ้น และรอเรามารวบรวมไปให้เราคุกกี้ในอาณาจักรของเราได้กินนะครับผมเพื่อให้เขาเลเวลสูงขึ้น เห็นเพื่อนๆหลายๆคนลุยด่านไปไกลมากๆ แต่กลับกลายเป็นว่าเราคุกกี้เลเวลน้อยจนน่าตกใจเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับเยลลี่ดาวที่ลอยละลิ้วตามบ้านคุกกี้ของเราในอาณาจักรนะครับผมเป็นเหตุให้เลเวลของคุกกี้นั้น
비효 율적이에 요. 더 빠른 방법이 있을 텐데.
ต่ำเกินกว่าจะสู้กับบอสที่เราผ่านด่านไปได้นั่นเองนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอัพเลเวลคุกกี้อย่างเหมาะสมเพื่อจะลุยกับบอสได้สบายๆนะครับ
흑마법 따위와 비교면 새 입니다.